ดีนะครับ
สวัสดีค่ะ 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 หนูจะฝากวาง ได้ไหมขอฝากได้ไหม
ฉันกินหมดแล้วหมดแก้วเลย
เราไม่ขึ้นข้างบนแล้วใช่ไหม
เอาลืม <laughs> ผิดสัญญาเขาบอกว่าพาเขาไปดูข้างบน
อ๋อ อันนี้เข้ามานะคะ ก็จะเป็น
บันได
แบบนี้ที่เราจะไลฟ์กันตรงนี้
แบบนี้
แต่ตอนแรกอ่ะ คือมันยังไม่มีอะไรเลยเป็นโล่งๆ ซึ่งโซฟาเพิ่งมาเมื่อเช้า
แล้วเมื่อเช้าโทรมาบอกว่า เขาจะ built-in ให้เบิร์ดทุกหลังพี่น้องก็คือบริเสียเงินจากบาทเลย
ขึ้นมากัน
นี่นะครับก็ไม่มีอะไร
มี 3ห้องนอน คือถามว่าทำไมเบสรู้ เพราะเบสมาถึงก่อนแล้วเบสก็ เปิดห้องละ
อ้าวคุณเบสรีวิวเลยครับ
ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องนะคะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่ อันนี้ห้องนอนแรกเป็นแบบ
มีห้องน้ำมันตัวไหมครับคุณรู้ได้ไง
ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำมีว่ะ
เอ้า
มีว่ะ มองไม่เห็นนี่ นี่ห้องน้ำในตัวทุกห้อง
เปิดไฟยัง ใช่
นี่นะคะ
เชิญเลยครับคุณรู้คุณรีวิวไปเลยครับ
แล้วก็ห้องที่2อันนี้คือ
คือเขาจะมีวิวอะไรอ่ะข้างหลัง
ห้องนอนที่2ก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้
อ๋อเออเลิศมีห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง
ทุกห้องครับ
แล้วก็ห้อง master room
ที่โดนยึดไปแล้ว
follow me follow me follow me ทางนี้ ซึ่งหนูอยู่ มีใครอยู่ไหมนะ
ก๊อกก๊อกก๊อก
แม่อยู่อ่ะ
เอาแม่อยู่นี่
ขออนุญาตมาถ่ายคลิป
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแม่มาอยู่ห้อง master ได้ไงนี่
เอาแม่จองห้อง master bedroom
ก็ฉันอยู่ห้อง master
แม่มาจองนี่ได้ไงนี่
คือที่เบสมาห้องนี้อ่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาเห็นหน้าบ้าน กระจกเนี้ยเห็นหน้าบ้าน
อ๋อ
เบสก็จะได้รู้ว่ามีใครมา
เอาวันนี้แม่ก็มาเหรอ แม่มาเฝ้าแม่ไปไม่พักผ่อนอยู่บ้านเหรอ
เอ้า ก็ต้องมาแล้วเนาะ
มาสิคะ
แม่กับพักผ่อนแน่มาเฝ้าลูกสาวเห็นนั่งขากหลาย
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็มาเฝ้ากันเนาะ
เอาแม่นึกว่าแม่จะแบบว่าอยู่บ้านพักผ่อนไง
มีค่าเท่ากัน
เอาวะ ทำไมวะ
คือจะอยู่ไหนก็อยู่ในห้องเหมือนเดิมห้องแอร์เย็นๆนั่ง
อ๋อเหรออ๋อโอเคเป็นห่วงคุณแม่ไง
ไม่นั่งก็นอนอย่างเงี้ยใช่
ใช่เพราะสุดท้ายแม่ก็อยู่ห้องนี้ เราก็ทำงานข้างล่าง
อ่ะเอ๊ะ
อืม
อ๋อเอ๊ะ
ใช่ อ่ะ เราดูไหม ห้องนี้ก็จะกว้างหน่อย
ไปดูเลยครับคุณ
ตรงนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เพิ่งเอามาให้หนูใส่นะคะ ก็เลยมาแขวนไว้ตรงนี้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ได้
แท้แดน
ซึ่งเสื้อก็คือมาอยู่ตรงนี้
เสื้อคุณก็อยู่ในห้องเอ้ย
ลืมเก็บเสื้อคลุมขอโทษค่ะ
เก็บเลยครับ อันนี้ห้องน้ำไงพี่น้องเป็นห้องน้ำแบบ
นี่
อะไรยังไง ข้างหลังมันเป็นคลองแบบเขาเรียกว่านี่ไงฟิวเจอร์ ถ้าแดดเห็นไหมนะเห็นราคาไหม
ไหนอ่ะ
นั่นแหละราคาใหญ่นะ
อ๋อ
ดูดิไม่เห็นตี
ไกลอยู่เด้อ
ก็ไก่อยู่
น่าจะขับรถไปนิดเดียวเมื่อกี้
ใช่
แป๊บเดียว
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับข้างหลังเขาไปภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรข้างหลังเนี่ยแบบเนี้ย
น้ำคลองเหรอ
ชุมชนเหรอ
ชุมชน
อืม
แล้วเวลาน้ำท่วมไปยังไงเขาก็จะไปกับน้ำเหรอ
แล้วภาษาฟินแลนด์เรียกว่าอะไร
เขาคงไม่ไปหรอก
ชุมชน
ชุมชนริมคลองปะ
เอออ่ะ
ชุมชนริมคลองไห่มแต่
ใช
feel เขาดีนะ เนี่ยจะทำผมจะต่อเติมขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบเอาไว้ไลฟ์สดเป็น feel ข้างหลังแบบนี้ เป็น feel เวลาคนขี่เรือผ่านก็จะเห็น
หมายถึงว่า
งงไหม เนี่ยเราก็จะต่อเติมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลามีชั้นลอยออกไปมันก็จะเป็นแบบ เห็นวิวคลอง
คล้ายๆว่าเป็นดาดฟ้า
ใช่แม่
อ๋อ โอเคเธอใช้ภาษายาก
ทำไมถึงเข้าใจยากมากแบบสิ่งที่เราพูดเข้าใจไม่ได้สักอย่างแล้วเราต้องภาษาอีสานหวังอย่างกับว่าเข้าใจ แต่ให้ตื่นแล้วกับบ่
ภาษาเธออะ
ให้ตื่นแล้วกับบ่หูจัก
เธอถามคนในคอมเมนต์เขาเข้าใจปะต่อเติมขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้เห็นเรืออย่างนี้ก็งงว่าต่อ
ยกขึ้นมาเป็นชั้นลอย
ก็คือทำดาดฟ้า
เชิญครับเชิญแล้วชอบเถียงกันตลอดเวลาตั้งแต่ ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์
แล้วยอมไหมล่ะคำถาม เถียงแล้วยอมไหมแค่นั้นแหละ
ไปไปไปเราเริ่มกันเถอะ
ไม่ยอมก็ได้ไหมล่ะพี่มันก็ไม่ได้ไง
เราเริ่มกันเถอะ ใครเริ่มไม่เริ่มไม่รู้หนูนั่งละหนูพร้อม
เอ้า แล้วผู้ชายหนูไปไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ข้างบนค่ะ
อ๋ออยู่นี่
แท้แท้สวัสดีครับ
เขาเถียงกันก็เลยถามว่าเถียงกันแล้วยอมเว้นไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่ยอมก็ไม่ได้ไหมล่ะ
แท้แท้
อ๋อเหรอเขานินทาหนูเหรอ นินทาหนูเหรอ
ให้สลับไหมนี่
ไม่
สลับไหม
อย่าสลับนะไม่อ๋อสลับให้หน่อยพี่กล้องหน้าให้หน่อย
เออว่ะ
เธอกินแก้วน้ำเขาหรือเปล่า
แกรับหรอปะเนี่ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนของเธอของฉัน
ก็น่าสิ <laughs> กลับได้ไหมพี่
น้ำอะไรกันมา
น้ำเปล่า
ผมก็น้ำเปล่านะพี่ ผมไม่มีน้ำอะไรที่น่ากลัวหรอก ทุกคนบันผมมันกับเป็นซีหลานมันไม่มีอย่างมันเป็นมาเปล่าๆเราจะตั้งไงดีอ่ะ
สวัสดี 25,000 คนดูนะคะ
นี่หรอ
No ก็ไม่มันต้องต่ำอีกป่ะเพราะว่าถ้าเวลาวางของมันต้องวางโต๊ะนะมันจะไม่เห็น
หรอ
เอาอย่าต่ำอีกต่ำกว่านี้
ชาดา
อีกได้ไหมเพราะว่าวางของที่โต๊ะ
ผมขอทุกคนแชร์ได้ไหม
บิ๊กเอาลงอีกได้ไหมไม่ได้แล้วว่ะได้เท่านี้ว่ะ หรือมันต้องมีแท่นอะ เวลาวางของมันจะเห็นได้ไง
แป๊บนึงมา
อ่ะสมมติ
อันนี้ได้ป่ะพี่ระวังตรงนี้ได้ป่ะ
สามารถเปลี่ยนอันนี้ได้นะจะได้แบบแข็งแรง
กลัวมันไม่เห็นไงพี่
ยังไม่เห็น
ผมทำให้
ใช่มันไม่เห็นสินค้า
คุณอยู่เฉยครับผมทำให้ครับ คุณเบสอยู่เฉยนะครับ กรุณาอยู่เฉยๆได้ไหมอ่ะอุ้ย ไม่จ่อป่ะพี่น้อง
บิ๊กหน้าฉันหลุดทางนี้หน่อย อะไรอะ
หนารถกระบอกได้แม่
ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์เลยก็เริ่ม
ได้ไหม
ผมเอานะ
โอเคเราจะวางของตรงนี้ถูกไหม ถูกไหมคะบอส
ถูกครับผมลงอะไรไปนะให้ซีมาดูก่อน
เฮ้ยหน้าสวยหรือเปล่าอะ
สวย
เธอขยับกล้องออกมา
โอเค
ถอยหลังมา
ดูดิเราจะแยกยังไง
แยกออกไปเหรอแยกเองให้ออก
แต่ว่า
เหมือนกันหมดเลยวะ
กินน้ำแก้วผิดไปแล้ว พอเบสมาเบสเดินมาตรงนี้
ใครกินผิด ไม่หนูกินถูก
พี่แต่มันมีน้ำแข็งปะ
ตรงนี้ หนูไม่มีน้ำแข็งโอเคงั้นเธอใส่น้ำแข็งตลอด
ทำไมมันเย็นอ่ะ
งั้นเธอใส่น้ำแข็งตลอดจะได้จำได้
แล้วมีแต่น้ำแข็งให้เรากินอะไรอ่ะ
ก็เติมน้ำสิ ขอใครเติมน้ำได้บ้าง
อ่ะเธอดู แป๊บนึงนะคะกำลังจัดกล้อง
ได้ไหม
เติม
แป๊บนึง
ครับพี่
น้ำไหมเติมให้
นะคะขอ
ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่
เติมค่ะ
อ๋อเดี๋ยวน้ำให้ เพื่อนนะ
ผมขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับ พี่น้องผมขอหัวใจได้บ้าง ขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยได้ไหม ภาพเสียงชัดเจน
หรือไม่เอาไว้นั่นใช่ป่ะแล้วเธอก็อ่านคอมเมนต์เครื่องฉันไป
ไม่มันผมเห็น
ไปกินน้ำหนัง
ได้ครับ
หรือว่าเธอจะอ่านคอมเมนต์เครื่อง
มันกินแล้วเป็นอะไรพี่มัน
เธอบอกว่าไม่น้ำเปล่าก็มีไงเผื่อเธอจะเอา
เธอ
สวัสดีผมโอเคผมโอเค
น้ำเปล่า
เราจะอ่านคอมเมนต์เครื่องเธอ
ใช่เดี๋ยวเราอ่านให้เราสายตาดี เราอ่านได้
มองเห็นหรอไกลนะ
เห็นดี ไม่จะไม่เห็น
น่ารักน่ารัก
ผมมองเห็นพี่
หนูมองไม่เห็น เออเนี่ยสายตายาวแล้ว
เธออย่ายุ่งเขาเถียงกัน
เนี่ยสายตายาวหนูใส่คอนแทคเลนส์
วันนี้เราต้องอยู่ 8 ชั่วโมงเธอ
อ๋อเราห้ามโอเคเราต้องสามัคคีกันต้องขายของ เราต้องเสิร์ฟใช่ไหม
ผมสามารถขี่อยู่แล้วมีแต่เขา จัดการผมทุกวันจะไม่ยัง บ่นตั้งแต่ทางเข้าตั้งแต่ทางออกว่าเราติดว่าอะไรว่าเราโทรตามหรอ
ก็เธอ
ก็โทรเช็คว่าตื่นหรือยังแล้วเราก็มาจากบุรีรัมย์ไง
อ่ะ
ตัวเองก็อยู่กรุงเทพมันก็รถติดแล้วมันอยู่จะ
จบอ่ะจะได้ไม่ต้องบ่น
เอาตรงนี้ก็ได้แล้วตรงนี้ แล้วก็เป็นฟิล์ม สวัสดีครับทุกคนหัวใจหน่อยได้ไหมครับวันนี้รับชมจากจังหวัดไหนบ้างขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้บ่พี่น้อง